เรื่องของการซ้อมหรือว่าการเตรียมการรับกับภัยพิบัติต่างๆนะคะล่าสุดทหารตำรวจ แล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่จังหวัดสกลนครกว่า 400 นายนะคะร่วมกันฝึกซ้อมแผนพิทักษ์เมืองจำลองเหตุเรียกได้ว่าในภาพนั้นเหมือนจริงจริงๆนะคะจำลองออกมาว่าเป็นเหตุการณ์ป่วนเมือง
ค่ะ
เหตุการณ์นั้นสมจริงสมจังมากค่ะโดยเป็นการฝึกซ้อมแผนพิทักษ์ในครั้งนี้นะคะเริ่มต้นด้วยการจำลองเหตุการณ์ความไม่สงบขึ้นมา สมมุติว่ามีกลุ่มพลังมวลชนไม่ทราบฝ่าย รวมตัวกันประท้วงราคายางพาราตกต่ำแหมมีธีมด้วยนะคะ แม้ว่าเจ้าหน้าที่นั้นจะใช้วิธีการเจรจา แต่ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนั้นก็ไม่ยอมยุติการชุมนุม เหตุการณ์บานปลายออกไปค่ะทำให้มีการปะทะกันระหว่างผู้ชุมนุมประท้วงและก็เจ้าหน้าที่ จนต้องมีการยิงแก๊สน้ำตาสลายการชุมนุม นอกจากนี้ก็ยังมีการจำลองเหตุการณ์ว่าคนร้ายมีการลอบวางระเบิดคาร์บอมด้วย ที่บริเวณใกล้ตลาดสดเทศบาลนครสกลนครทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากเรียกได้ว่าเหตุการณ์จำลองนั้นจัดเต็มทีเดียวนะคะ โดยทางด้านพลตรีกนกผู้ม่วง ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกสกลนคร และนายคุมพลบรรเทาทุกข์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ก็มาติดตามการฝึกซ้อมแผนนี้อย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ
ดูแล้วสมจริงสมจังนะคะมีเลือดปลอมด้วยถ้าเกิดว่าเราดูแต่ภาพอาจจะตกใจว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหรือเปล่าแต่ถือว่าการซักซ้อมครั้งนี้ทำให้ประชาชนในพื้นที่นี่มั่นใจขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ